ขอความสวัสดีมีชัยโชคลาภก้อนใหญ่บังเกิดมีกันทั่วหน้าแก่ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะครับ การโคจรของดาวในช่วงเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่อนข้างจะส่งเสริมดวงชะตาไปในด้านที่ดี เมื่อดาวคู่มิตรโคจรเข้ามาส่งกระแสสัมพันธ์ถึงกัน จะบอกถึงความสุขความเจริญความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานโดยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู คำว่าผู้ใหญ่นี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่เป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้า เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และคนที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง คุณภาพและความดีงามของตัวเองด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับสัญญาหรือการได้รับเสนอเงื่อนไขเรื่องอาชีพการงานต่างๆ การได้คนที่รักคอยอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องการปฏิบัติธรรม เรื่องของการทำความดีงาม และความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีเหตุที่คอยฉุดรั้งความสำเร็จอยู่บ้างนะครับ มาดูการอ่านดาวที่แปลความหมายดังกล่าวมา เริ่มต้นเดือนที่เด่นที่สุดก็คือในราศีพิจิกซึ่งเป็นเรือนภพมรณะ มีดาวอาทิตย์พุธและจันทร์โคจรร่วมกับดาวพระเกตเล็งมาที่มฤตยูและพฤหัสบดีที่ราศีพฤษภ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ แอล หก เอ็น สาม เนี่ยนะครับ ถ้าใครได้ทำบุญกับบรรดาเด็กกำพร้าก็ดี คนป่วยคนเจ็บคนตายก็ดี ได้ใบแจ้งหนี้ใบอนุโมทนาบัตรมาก็ให้ดูในตรงนั้น จะมีตัวเลขปรากฏนำมาซึ่งโชคลาภผลให้แก่ตนได้นะครับ แต่ในวันที่ สิบหก ธันวานั้นจะเด่นกว่าจะได้ลาภได้ผลที่บรรดาเพื่อนพี่น้องให้มา ได้ไปทำความดีงามได้ใกล้ชิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ได้สิ่งใดมาจากท่านเหล่านั้น สิ่งนั้นก็จะให้ลาภให้ผลเป็นสองเท่า ในวันที่ สิบ ธันวาคมจะได้ลาภได้ผลจากเพื่อนพี่น้องหรือพาหนะที่ตัวเองใช้เดินทาง หรือไม่ก็อาจจะเป็นใบแจ้งหนี้ที่เกิดจากความเร็วของพาหนะก็ได้นะครับ เป็นใบค่าปรับต่างๆ ถ้ามองเรื่องโชคลาภวาสนานี่ก็ถือว่าพอมีพอได้ก็ถือว่าเด่นอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็มองไปเกี่ยวกับพวกหนี้สินปัญหาอุปสรรคใบแจ้งหนี้ ใบอนุโมทนาบัตรใบเสร็จรับเงินต่างๆก็ได้นะครับ ตลอดทั้งเดือน ถ้ามองไปในเรื่องของการประกอบอาชีพการงานเพื่อแสวงหาทรัพย์ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี จะได้พบกับกัลยาณมิตรผู้ที่คอยเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชู ผู้ที่มีปัญหาชีวิตใดๆนะครับ ก็ควรแก้ด้วยการเข้าวัดในสำนักที่ท่านนำพาปฏิบัติอย่างถูกต้อง การที่ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวภพปุตตะ ปุตตะนี่จะหมายถึงเรื่องของอารมณ์ที่มีมานะก็คือความถือตัว ทิฏฐิความทะเยอทะยาน ความโมโหหุนหันต่างๆนะครับ เมื่อเข้าสู่เรือนมรณะก็เป็นช่วงที่จะระงับโทสะ ระงับความถือตัวเหล่านั้น ปล่อยวางอัตตา แล้วเข้าหาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าที่จะนำพาปฏิบัติ นี่เรียกว่าดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนมรณะ แล้วก็เล็งไปที่ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวคู่มิตรใหญ่อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูคู่พุธดวงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กันนักเรียนโหราศาสตร์เรียนใหม่ๆก็ต้องท่องจำเรื่องพวกนี้ แล้วก็จะเห็นคุณค่าของดาวสองดวงนี้เมื่อดาวสองดวงมีความสัมพันธ์กันนะครับ ถือว่า ดาวพฤหัสบดีได้รับแสงจากอาทิตย์โดยตรง เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีจะเด่นมาก พฤหัสบดีในความหมายนี้ ก็คือดาวภพสุภะได้แก่คุณงามความดีของคุณ ความรู้ความสามารถของคุณเอง รวมหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นดาวภพวินาศจะหมายถึง สิ่งที่คุณปิดบังซ่อนเร้นไว้ความสามารถสติปัญญาในเชิงลึกในเบื้องลึกของคุณเอง แล้วก็จะหมายถึงคนที่คอยสนับสนุนเกื้อหนุนคุณอยู่เบื้องหลังนะครับ โคจรอยู่ในภพกดุมภะเป็นปีจนถึงกลางปีหน้าจึงจะย้าย และเมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาเล็งแบบนี้ถือว่าพฤหัสบดีก็เพ่น ถ้าหากว่าใช้กล้องโทรทัศน์ดูดาวส่องไปทางราศีพฤษภหรือกลุ่มดาวรูปวัว ก็จะเห็นดาวพฤหัสบดีเพ็ญเด่นสง่าเต็มดวงนะครับ ในด้านโหราศาสตร์ก็จะหมายถึงพฤหัสบดีให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก เสริมเรื่องของอาชีพการงานและการเงิน เสริมเรื่องสติปัญญาความรู้ความสามารถของตัวเองในขั้นสูง เมื่อดาวสัมพันธ์กันเช่นนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่จะต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมใส่ตัวเอง เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพให้แก่ตัวเอง หรือเหมาะแก่การเข้าวัดปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกจิตภาวนาด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ พระเกศจะย้ายเข้ามาที่เรือนภพปัตตนิ จะเกิดเรื่องของ ความเบื่อหน่ายในเรื่องของทางเพศเรื่องของความรัก การอยากจะสัมผัสกับความสุขสงบหรือการเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาดี แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าพื้นดวงชะตาใครมีดาวพระศุกร์รับพระเกตนี่ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก ความปรารถนาที่ค่อนข้างจะรุนแรงและสิ้นเปลือง ถ้ามีดาวมฤตยูรับด้วยแล้วก็ยากที่จะกู่กลับนะครับ ยิ่งช่วงนี้ดาวประจำตัวหรือดาวประจำราศีเกิด เรียกว่าดาวตนุลักษ์ โคจรวิปริตคือ หนึ่งละเป็นนิจอ่อนกำลังอยู่ในเรือนพันธุ ราศีกรกฎนะครับ จิตใจที่ค่อนข้างจะสัดสายไม่มั่นคง แล้วก็กำลังพักองศาก็คือโคจรถอยหลังด้วย จะบอกถึงความท้อแท้ถดถอยแล้วก็ความหมกมุ่นอยู่ในกามราคะเพลิดเพลินหลงไหลในกามคุณทั้งหลาย นำมาซึ่งความสิ้นเปลืองทรัพย์แล้วก็สิ้นเปลืองตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูช่วงวัยของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุช่วงนี้สุขภาพร่างกายก็จะไม่ค่อยดีนัก กระดูกกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นก็ค่อนข้างจะอ่อนกำลังผิดปกติ ระยะนี้จึงต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยดาวประจำตัวก็คือพระอังคารในนวางเป็นประเกษตร หมายความว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่น ช่วงกลางเดือนเนี่ยดาวพระอังคารก็จะถอยหลังย้ายเข้ามาเป็นมหาจักรในภพอริ จะบอกถึง ความเหน็ดเหนื่อยเรื่องของ สุขภาพร่างกาย โดยเฉพาะเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว แล้วก็เรื่องของลมภายในตัว หรือจะเรียกว่าความดันก็ได้ ดันสูงดันต่ำก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ก็ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองในด้านนี้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่มีครอบครัวครองคู่รักอยู่ในตอนนี้ก็คงต้องใส่ใจดูแลซึ่งกันและกัน เพราะว่าการที่ดาวพระอังคารโคจรมาเป็นนิจอ่อนกำลังในเรือนพันธุเนี่ย มันจะบ่งบอกถึง ความเหนื่อยล้าท้อแท้ถดถอยและความทุกข์ใจในเรื่องของความรักและครอบครัว สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือการเติมพลังใจให้แก่กันและกัน และก็ดูแลพลังกายของกันและกัน และการที่จะพึ่งพาอาศัยเพื่อนพี่น้องในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าดาวพุธโคจรในภพมรณะค่อนข้างจะห่างไกลกัน หรือไม่ก็ดาวพุธเนี่ยพักองศานะอ่อนล้าพอๆกันมีปัญหาพอๆกัน แต่ช่วงต้นเดือนที่มีดาวอาทิตย์มาร่วมด้วย แล้วก็จันทร์เป็นคู่มิตรกับพุธเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงที่ จะต้องวางแผนเรื่องครอบครัว วางแผนเรื่องทรัพย์สินมรดก วางแผนเรื่องการเดินทางไกล ถ้าไปดูเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและเรื่องของความรักก็ดูที่ดาวพระศุกร์นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปถึง สอง ธันวาคม ดาวพระศุกร์โคจรในเรือนภพสุภะ ก็จะหมายความว่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ถือว่าประสบความสำเร็จดี มีลาภผลมีกำไรดี ดาวศุกร์เป็นมหาจักรต้องใช้ความเพียรมุมานะขยันทำการทำงาน หรือ การได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนที่รักคู่ครองของตัวเองด้วยนะครับ ใครที่ลงหุ้นเรื่องของต่างประเทศ บิตคอยน์ต่างๆ พวกนี้ถือว่าจะประสบความสำเร็จดี แต่ในวันที่ สอง ธันวาคมดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าเรือนกัมมะ แล้วก็เป็นเทวีโชคเล็งกับดาวพระอังคาร ในส่วนที่ดีก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่รักได้รับการสนับสนุนเรื่องทรัพย์สินเงินทองสุขเป็นเทวีโชคในเรือนกัมมะ ก็จะมีคนอำนวยความสะดวกในเรื่องภาระหน้าที่การงานที่ตัวเองรับผิดชอบด้วยนะครับ ส่วนเจ้าเรือนกัมมะภาระหน้าที่การงานก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะ แต่ว่าพักองศาถอยหลัง การทำงานเบื้องหลังการทำงานแบบ เอ่อ วินาศภัย การทำงานรีไซเคิล หรือการไปดูของเก่าของเสีย งานบำบัดโรคพวกนี้จะไปได้ แต่ถ้าเป็นงานทั่วไปค่อนข้างจะทำให้การค้าขายและกำไรน้อยลงหรือยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควร มีภาระที่ค่อนข้างจะหนักอึ้งและยังไม่ก้าวหน้า แต่ก็สำคัญที่พื้นดวงชะตาด้วยนะครับ ถ้าหากว่าพื้นดวงชะตาท่านใดมีดาวพุธ ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรอยู่ที่ราศีสิงห์พุธเป็นราชาโชค เมื่อเสาร์เข้ามาเล็งเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองดีก้าวหน้าดีได้รับแรงสนับสนุนจากลูกน้องลูกหลานบริวารดี แต่ถ้ามีดาวอังคารมฤตยูรับดาวพระเสาร์อยู่นี่ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาย่ำแย่พอสมควร ส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะลาภผลรายได้ก็คือพระราหูยังอยู่ในภพวินาศนะครับ ในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนในนวางจะโคจรอยู่ในภพอริก็ค่อนข้างจะติดขัดปัญหาอยู่พอสมควร แต่ถ้าคนที่ฉลาดทำงานที่ปรึกษาแก้ปัญหาให้คนอื่นก็จะพอมีลาภมีผล แต่ถ้าในพื้นดวงชะตาท่านใดมีดาวอาทิตย์พุธศุกร์รับดาวราหูอยู่นี้ก็พึงระวังเรื่องของคดีความในเดือนนี้ด้วยนะครับ และการที่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินเป็นเทวีโชคในเรือนกัมมะ แล้วก็เล็งไปที่ดาวพระอังคารเนี่ย มีเงินทองเท่าไหร่ก็ค่อนข้างจะหมดไปสิ้นเปลืองไปกับบรรดาญาติพี่น้องบ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัย ส่วนในเรื่องของความรักก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะโปรยเสน่ห์นะครับ เมื่อพระศุกร์เข้าสู่เรือนภพกัมมะ ศุกร์ก็คือดาวแห่งกิเลสสมบัติกามราคะทั้งหลาย พอมาเป็นเทวีโชคก็คือถูกยั่วยวนด้วยเหตุปัจจัยภายนอกหรือคนอื่น ก็เกิดความรักความเสน่หาเจ้าชู้ประตูดิน จะมีพฤติกรรมที่เป็นไปในทางที่ไม่ดี จะมีความสุขความสมหวังในแค่ตอนแรกแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์จะโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์ในภพลาภะจะเกิดความขัดแย้งเรื่องลาภผลแล้วก็เกิดความเสียหาย ผิดพลาดผิดหวังไปนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ พินิจพิจารณาเรื่องของอารมณ์ความต้องการความปรารถนาของตัวเองไว้ ควบคุมได้ก็จะเป็นการดีนะครับ แต่ถ้าไม่พูดถึงเรื่องของความรักความปรารถนาแล้วแล้วก็ถือว่าพระศุกร์เนี่ยโคจรให้คุณต่อดวงชะตา เรื่องของภาระหน้าที่การงานจะได้รับการสนับสนุน เรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันอาจจะเป็นเงินและงานพิเศษนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องลูกหลานบริวารในช่วงนี้แม้จะห่างไกลกัน แต่ก็มีโอกาสที่จะเดินทางมาพบกันหรือติดต่อไปมาหาสู่กัน เพิ่มความสุขใจชื่นใจให้แก่ตัวท่านได้ วันที่ สิบห้า ธันวาคม ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นเรือนสุภะเรือนของพฤหัสบดี ถือว่าดาวอาทิตย์โคจรในตำแหน่งที่ดีมากนะครับ ก็คืออาทิตย์นั้นเป็นดาวภพปุตตะ มาอยู่ในเรือนภพสุภะ คุณจะแปลปุตตะว่าอย่างไร ถ้าแปลปุตตะว่าลูกน้องลูกหลานบริวาร คนเหล่านั้นก็มาเกื้อหนุนมาเชิดชูคุณให้มีความสุขใจ ถ้าหากปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ เมื่อโคจรในเรือนสุภะก็หมายถึงการได้ยศลาภตำแหน่งและโอกาสหรือการเกิดใหม่ การได้ตำแหน่งใหม่หรือการได้เจ้านายใหม่ที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะครับ บางคนลูกก็ได้บวชตอบแทนพระคุณให้ แต่ถ้าแปลปุตตะว่าลาภลอยและการเสี่ยงโชคก็จะได้จากคุณงามความดีบุญกุศลที่ตัวเองได้สร้างได้ทำ และก็ได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ยิ่งถ้าในพื้นดวงชะตาท่านใดมีดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรที่เรือนสุภะ จะยิ่งมีความเจริญก้าวหน้าที่โดดเด่น แม้ว่าดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงใครจะอยู่ที่เรือนภพสหัชชะเป็นประเกษตร ก็จะได้รับการสนับสนุนจากบรรดาเพื่อนพี่น้อง ให้ได้รับตำแหน่งแห่งหนหรือมีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ถ้าในพื้นดวงชะตาท่านใดมีพระราหูอยู่ที่ราศีธนู หรือราหูอยู่ที่ราศีพิจิกในเดือนธันวาคมนี้จะเจออาทิตย์นะครับ อาทิตย์ก็เข้าพิจิก อาทิตย์เข้าธนู ก็เจอพระราหูจะบอกถึงความยุ่งยากลำบากหลายประการ ถ้าดาวพระราหูสถิตในเรือนภพมรณะราศีพิจิก ก็จะบอกถึงโรคภัยไข้เจ็บในช่องท้องในตำแหน่งทวารหนักทวารเบา หรืออาจจะมีปัญหาเสียทรัพย์ มีคดีความ ถ้าพระราหูสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภะก็อาจจะมีปัญหายุ่งยากจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางคนบางท่านก็อาจจะพบความพลัดพรากสูญเสียเป็นไปได้นะครับ แม้ว่าดาวโคจรมาดีแต่ว่าในพื้นดวงชะตาของท่านเองนั้นมีดาวอะไรรับดาวจรนี้อยู่ ก็จะบอกความหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าดูเฉพาะการโคจรของดาวที่มีแสงก็คือดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิก ก็เล็งกับดาวพฤหัสบดี เมื่อเข้าสู่ราศีธนูไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมเนี่ยก็ถือว่าจะบอกถึงความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จในด้านต่างๆ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้ลาภได้ผลได้ลาภลอยโชคดีมีชัย มีความสุขใจ มีความเจริญก้าวหน้า สำคัญก็แต่พื้นดวงชะตาของท่านเองนี่แหละครับ แต่วันที่ไม่ค่อยจะดีนักอาจจะมีเหตุทำให้เสียทรัพย์ วันที่ แปด ธันวาคม ดาวพระอาทิตย์ในนวางจะโคจรในเรือนวินาศ เล็งกับพระราหูในนวางด้วยกันเองนะครับ ก็พึงระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในช่องท้อง หรืออาการวิงเวียนศีรษะวูบวูบวาบวาบนะครับ และอีกทีหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงช่องท้องมาถึงอวัยวะเพศเนี่ย ก็จะเป็นช่วงวันที่ หนึ่ง สอง สาม มกราคม กินดื่มของมึนเมาใดๆนะครับ พึงระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บให้มาก เหตุปัจจัยแห่งความมึนเมาจะก่อซึ่งคดีความความเสียหายให้แก่ตัวเองนะครับ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติธรรมตั้งอยู่ในคุณงามความดีนี่จะเห็นผลชัดเจนเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติ แล้วก็พบความสุขสงบทางจิตใจเป็นอย่างมากในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้โชคดีมีชัยมั่งมีทรัพย์สินเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ถ้วนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ปฏิทินดาว GPS ชี้ทางธรรม นำทางรวย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวในราศีจักรและนวางจักรเทียบตรงกับดาราศาสตร์ ตารางยานทิพย์หรือกาลชะตา พรายกระซิบอย่างรู้เหตุการณ์ประจำวัน พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีทั้ง สิบสอง เดือน ฤกษ์มงคลในเดือนต่างๆ ตัวเลขจากดวงยามและดาวจรสำหรับการเสี่ยงโชคในทุกๆวัน วิเคราะห์ลอตเตอรี่รัฐบาล สลากธนาคาร ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิธีการแก้เคราะห์แก้บ่วงกรรมตามหลักพุทธธรรม วิเคราะห์แก้ไขวิบากกรรมเพื่อเปิดดวงชะตารับพลังแห่งจักรวาล วิเคราะห์เหตุดีเหตุร้ายประจำวัน ฝึกทักษะจับยามอย่างรู้ใจคน เน้นคุณภาพแห่งเนื้อหาเข้าสู่ปีที่ หก แอดไลน์สอบถามรายละเอียดและสั่งจอง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า